วิธีการล้างเครื่องนะคะ เราก็จะกดตัวมิกออกจากเครื่องให้หมด หลังจากนั้นเปิดฝาขึ้นค่ะ เทน้ำเปล่าลงไปนะคะ น้ำที่ใช้ล้างจะเป็นน้ำอะไรก็ได้นะคะ น้ำจากก๊อก น้ำประปาอะไรอย่างนี้ได้ทั้งหมดเลยนะคะ แต่ว่าไม่ต้องใส่น้ำยานะคะ เป็นน้ำอุณหภูมิปกติได้เลยค่ะ แล้วก็เปิดเครื่องค่ะ ปั่นประมาณ 1-2 นาทีค่ะ แล้วก็กดออกจนกว่าน้ำจะใส หลังจากที่น้ำใสเสร็จแล้วเราค่อยมาถอดอุปกรณ์ต่างๆออกค่ะ ก็กดน้ำออก น้ำแรกก็จะดูขุ่นหน่อยนะคะ น้ำที่2ก็จะเริ่มใส ล้างประมาณ 2-3 น้ำแล้วก็ถอดอะไหล่ออกได้เลยนะคะ แล้วก็ถอดฝานะคะ ฝาตัวนี้แค่เช็ดไม่ต้องเอาไปล้างนะคะ เพราะว่าตัวนี้จะมีเซ็นเซอร์อยู่ ส่วนตัวนี้คือเอาไปล้างได้ปกติ ตัวนี้ดึงขึ้นตรงๆนะคะ ค่อยๆขยับ แล้วก็ถอด ค่อยๆขยับ ส่วนตัวท่อบริเวณนี้ค่ะ ใช้ฟองน้ำนะคะ ซับน้ำเปล่าเช็ด และใช้ผ้าแห้งเช็ดอีกทีหนึ่งค่ะ